ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีท่านได้นำข้าราชการตำรวจร่วมพิธีวันตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำจิตสำนึกผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต้องยืนหยัดเพื่อประชาชน พลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดและให้โอวาทเนื่องในวันตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของภารกิจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน โดยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการตำรวจทำพิธีถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมกล่าวถ่ายทอดสารจากพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งได้เน้นย้ำให้ตำรวจทุกนายตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตนเองและสำนึกในความเป็นตำรวจที่พร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ จากนั้นนำคณะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทำพิธีสักการะรูปเคารพพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ ต่อมาได้จัดให้มีพิธีสงฆ์โดยได้รับความเมตตาจากพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะสงฆ์รวมเก้ารูปทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีพร้อมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ หลังจากนั้นมีพิธีมอบประกาศเกียรติบัตรข้าราชการตำรวจดีเด่น ห้า สายงานพร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผู้มีอุปการะคุณแก่ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ตำรวจภูธรจังหวัดระยองจัดงานวันตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์มอบทุนการศึกษาบุตรข้าราชการตำรวจ ซึ่งในงานได้จัดให้มีการทำบุญถวายภัตตาหารปิ่นโตและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปเพื่อความเป็นสิริมงคลมอบทุนส่งเสริมการศึกษาแก่บุตรข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเด็กพิเศษตามโครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกันจำนวนสามคนและทุนการศึกษาบุตรข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดระยองสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดระยองจำนวนยี่สิบแปดคน โดยในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีนั้นถือเป็นวันตำรวจแห่งชาติเพื่อรำลึกถึงความเสียสละของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนอกจากจะเป็นวันรำลึกถึงต้นกำเนิดขององค์กรตำรวจไทยแล้วยังเป็นวันเกียรติยศของผู้สวมเครื่องแบบสีกากีผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญอดทนและเสียสละเพื่อรักษาความสงบสุขของพี่น้องประชาชน